งั้นก็ไปพบกับเธองั้นก็ไปพบกับเพลงคนไม่คุยกันเลยค่ะ ใครร้องได้ต้องช่วยร้องแล้วนะเพลงเนี้ย เมื่อไม่ค่อยค่า เมื่อไม่ดูแล รอไลน์เธอก็ช้าช้าช้าไม่มีเรื่องคุย เธอก็คงเริ่มเบื่อมาพบคนเลยเปื่อย ชอบทำตัวมึน ฉันไม่ชอบคุย แต่ฉันชอบรับฟัง ส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกคำชอบไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆเธอจะพามาฉันผิดทำไงกันดีทำไงกันดีเราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็นอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ซีเรียส พูดไม่ยากเลยคนอย่างฉันพูดไม่เยอะพูดไม่นานแต่คนคนนี้จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง ไม่จริงจัง แต่ฉันน่ะจริงใจ พูดออกไปคำไหนไหนไหนเชื่อได้ทุกครั้ง ช่วยจึงคอยบอก ทุกคำไม่บอก ไม่บอก แต่ถึงไม่ชอบคุย แต่ฉันชอบรับฟังส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกคำ ชอบไปสักนิด ไม่ใช่ไม่คิด พูดไปนานๆเธอจะพาบอกฉันผิดทำไงกันดี ทำไงกันดี เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็นอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ซีเรียส พูดไม่ยากไม่ฉันพูดไม่เยอะพูดไม่นานแต่คนคนนี้ก็มีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่า แต่มันรักจริง อยากไปถามเธอแต่แค่ไม่แสดงออกไม่ได้ว่ารักเธอแล้วไงแต่ไม่มีแรงบอก พูดไม่ออกอย่างนี้ไม่แย่เลย
ต้องทำไงเนี่ยเธอเข้าใจปะ
พูดไม่เก่งก็เธอก็เข้าใจนะ
เหมือนที่ฉันดูไม่ออกอีกฉันคุยไม่เก่งก็คุยไม่เป็นนั่นเป็นแฟนนี่
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็นอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ซีเรียส พูดไม่เยอะแต่ก็ในฉันมันพูดไม่เยอะพูด
แต่คนคนนี้ก็มีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่า เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็นอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ Till the end พูดไม่ยากแต่คนอย่างฉันมันพูดไม่ยากพูดไม่ได้แต่ทำแบบนี้ก็มีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
ว้า
ขอเสียง user ตรงนี้หน่อยได้ไหมคะเนี่ย ต้องขอบคุณพี่พ็อกซี่นะคะที่ให้เรายืมเพลงมาร้องนะคะ อ่ะเหลืออีกเพลงหนึ่งเพลงสุดท้ายแล้ว เพลงอะไรอ่ะ อะไรนะ
อุ้ย
เราได้ด้วย รักติดไซเรน
อุ้ยเฉลยแล้วมาเลย เริ่มเลย ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ขอดังๆเลยนะ
เชื่อว่าร้องได้อยู่แล้วตรงนี้เก่งขนาดนี้อ่ะ
ช่วยกันด้วยนะครับ
มา enjoy กับเพลงสุดท้ายกับพวกเรากันนะคะ
บางทีเธอจะยอมใจเย็นและฟังฉันสักหน่อย บางวันที่ไม่เจอจะไม่เธอต้องเงียบเหงาบ่อยๆไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาแค่ใคร ที่ไม่คิดอะไร ก็อยากให้รู้ไว้
ก่อนนั้นเธอได้ทำอะไรจนใจที่ต้องสบาย ตอนนี้เธอได้ทำอะไรฉันใจหายตลอด ไม่ได้ดูไม่แลเลยแค่ใจฉันยังไง ก็เธอไม่คิดอะไร แต่ฉันคิดได้ไหม โอ้ ก็เครื่องมันแหกไม่อย่างนั้นก็เน็ตอะเฟซมันลุกก็เลยรู้อย่าคิดมากอยากสื่อสาร น้องพี่แค่คิดถึงเธอแค่นั้นฉันก็ซาจะไม่อยู่ตรงหน้า จะไปหาแน่ๆเธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดสไลด์ไปหาฉันแน่
แต่ฉันเอาไว้
ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะ
ไม่ได้
อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่
ช่วยดูแลกัน ก็เธอยังเป็นเธอคนเดิมที่ชอบคิดไปเอง และเธอยังเป็นเธอคนเดิมๆคนที่ง้อไม่เก่ง คำเดียวเป็นอะไรที่มันพูดไม่ออกอยากจะซึ้งจะบอกแต่เธอพูดก่อนไหม ว่าง่าย ไม่อย่างนั้นก็เก่งกาเฟซมันลบลายด้วยอย่าคิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงเธอแค่นั้นฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่ๆเธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาแน่ยังไง ฉันเอาไว้ ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เมื่อเธอนั้นห่างไปแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หา ไม่เจอ อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ไหน แค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไร ก็ มีเธอ ช่วยดูแลกันนะนะนะ no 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 นะนะนะ no
รักเด็กครับ สนุกกันไหม ขอเช็คประชากรตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ดังกว่านี้ได้ไหม
โอ้โหสุดยอด ขนาดนี้ อีกสักเพลงไหวไหมล่ะ อีกสักเพลงไหวไหมพวกเราไหว
อีกสักเพลง
ไหวไหม
ไหว
ไหวไหมเราไหวไหม
ไหว เราไหวไหม
ไหวไหวอ่ะ
แต่ จะเป็นเพลงอะไรเนี่ยดิ
อ้าวเพลงอะไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์พร้อมกันเลยนะ
เซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์พวกเราก็ไม่รู้ค่ะ
วันนี้เราแถมให้ วันนี้เราใจดีเพราะว่า
แถมให้แบบด้นสด
เป็นการฉลองวันฮาโลวีนไปพร้อมกับทุกคนตรงนี้
ก็ถือว่าเป็นของขวัญจากพวกเราค่ะ After Class ให้ทุกคนนะคะ
อ่ะ อย่างนั้น ช่วยกันร้องนะคะเพลงนี้ เพลงสุดท้ายจริง
ค่ะ
ๆ แล้ว ไปพบกับเพลงสุดท้ายกับพวกเรา Club After Class กันค่ะ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกลหน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ กล่องหนึ่งใบใส่ความลับ กับกุญแจมาให้เธอ เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้กับเซอร์ไพรส์ให้เธอแค่เอาเอง ไม่ได้หรอกความลับ มันมีความรักอยู่ข้างใน ถ้าเธอนั้นอยากจะรู้อยากจะเห็นเธอต้องให้ใจของเธอ ก็ให้เธอ ที่ให้ไป วันไหนก็ยังเป็นของเธอ ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกลหน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ
ขอมือสวยๆหน่อยได้ไหมคะ
ว้า สุดยอดมากทุกคน
อยากขอฝันได้ไหมอะ
เคยไปในดอกไม้ รักไปกับสายลม
เฮ้ยทำไมเราอ่ะ
บอกไปแล้วก็ไม่รู้บอกไปแล้วเธอจะรู้เปล่า ให้การไปแค่ไหน
อ่ะทุกคนช่วยชูฝันขึ้นมาให้พวกเราได้ไหมคะ
เก็บตกฟ้า ออกมาเขียนคำว่ารักเธอ จะรักเธอ ที่หายใจ วันไหนก็ยังเป็นของเธอ ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิ ถึงอยู่ทุกวันกับใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหมเก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกลหน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ
でもわかる君の気持ち
กับใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ
몰랐어 저 사랑이라고 아시지 그렇지만 감사해요 장미로 어떤 건지 그 무릎 그배보다 아름다울 수가 없죠 아시네 꿈만으로 내 세계 햇살가 없죠.
วันนี้ก็ยังเป็นของเธอ ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหมแค่ซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกลหน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหมแค่ซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกลหน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ
สุดยอดมากครับขอเสียงดังให้กับ Club After Class เลย น่ารักมากนะครับขอบคุณมากครับ